สวัสดีครับทุกคนสำหรับนายดกในคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนสอนและก็สาธิตวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายต่างๆ มายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือสถานที่ที่อยู่ข้างหลังของผมณขณะนี้นะครับว่าจะมีวิธีการเดินทางเป็นยังไงต่อรถไฟฟ้าสายไหน พร้อมทั้งลงสถานีอะไร หากเราลงสถานีแล้วเราจะใช้ทางออกไหนเพื่อที่จะเดินทางต่อมายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เราจะใช้วิธีการไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นต่อรถอะไร หรือว่าเดินถ้าเดินเราใช้เวลาเดินไกลแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ สอนและก็สาธิตวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า มายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ว่าเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายไหนได้บ้าง และก็เดินทางต่อเข้าไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนสาธิต และก็ชมวิธีการเดินทางไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้คลิปเดียวที่เราจะสอนครบและก็สาธิตทุกวิธีนั่งรถไฟฟ้ามายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แบบทุกสายทุกแบบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหากทุกคนพร้อมที่จะรับชมคลิปนายดกในคลิปนี้แล้ว ไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ MRT สีลมหากใครที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ให้ทุกท่านขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ไม่ว่าจะต่อเชื่อมต่อมาจากรถไฟฟ้าสายอะไรก็ตามทั้ง สายสีเหลือง สายสีชมพู เราก็สามารถเชื่อมต่อมายังรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงที่สถานีสีลม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะใช้ทางออกไหนเพื่อที่จะไปยังโรงพยาบาลจุฬาได้แบบชนิดที่ว่าสะดวกที่สุด โดยที่เราไม่ต้องตากแดดตากลมตากฝนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะใช้ทางออกไหน อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของ MRT สีลมนะครับว่าจะ มีทางออกไหนบ้างและแต่ละทางออกเราสามารถเดินทางต่อไปไหนสำหรับสถานีสีลมนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีศาลาแดงนะครับ สำหรับสถานีสีลมก็จะมีแผนผังสถานีประมาณนี้นะครับ โดยเกตที่ 1 ก็จะเป็นทางออกที่ติดกับสวนลุมพินี และเกตที่ 2 ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อ BTS ศาลาแดงซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็เป็นแยกศาลาแดงและตรงสีชมพูก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬายังไง โดยเราจะใช้ทางออกที่2นะครับเพื่อที่จะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กันแบบ ง่ายดายและก็สะดวกที่สุด เดี๋ยวตามผมมานะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็บอกทุกคนแล้วนะครับ ว่าเราจะใช้ทางออกที่ 2 ของสถานีสีลมเพื่อที่จะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจาก MRT สีลมเราจะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไง เชื่อมต่อกับตึกไหนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เดี๋ยวในคลิปนี้ ดูกันครับ สำหรับป้ายนี้นะครับก็จะเป็นป้ายทางออกที่2นะครับ ซึ่งก็จะมี ป้ายบอกทางนะครับ ว่าทางออกนี้ไปไหน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยถนนสีลมแล้วก็ BTS ศาลาแดงก็จะใช้ทางออกที่2นะครับ แต่ว่าในป้ายนี้ก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าโรงพยาบาลจุฬาไปได้ เหมือนกันหรือเปล่า ส่วนถัดมาจากป้ายก่อนถึงบันไดเลื่อนก็จะมีโครงข่ายหรือว่าของ MMAP นะครับที่แสดงถึงแผนผังของรถไฟฟ้าในปัจจุบันว่า ในช่วงนี้เนี่ยมีสายไหนบ้างแต่ก็แอบแฝงนิดนึงนะไอ้ตรงสถานีประชาธิปกเนี่ยปัจจุบันยังไม่มี และก็ยังไม่มีการต่อก่อสร้างและก็ตอกเสาเข็มรวมทั้งแผนในการ สร้างเฟสนี้เลยสำหรับสายสีทองนะแต่ก็ช่างมันเถอะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวเนาะ สำหรับ ทางออกที่2ก็จะบอก ประมาณนี้นะครับว่ามันไม่มีโรงพยาบาลจุฬาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะไปโรงพยาบาลจุฬาด้วยทางออกที่2ได้จริงเหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะทุ่นแรงไปยังโรงพยาบาลจุฬานะครับสำหรับลิฟต์เนี่ยก็จะจอด2ชั้นด้วยกันก็จะมีชั้นกราวซึ่งก็เป็นชั้นฟุตบาทและก็ชั้นสกายวอล์กหรือว่าชั้น coverway ก็สามารถไปได้นะครับ
มีชา เออเขารู้ว่ามีแต่แก่
ลิฟต์เก่าแล้วครับมันก็เลยอย่างนี้แหละ
ๆดีดี ค่ะค่ะได้ละ
เราก็พาทุกคนออกมาจากลิฟต์แล้วใช่ไหมเราก็จะเจอกับทางแยกเมื่อเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้เราก็ลงไปยังชั้นฟุตบาทและก็ลงไปยังรถไฟใต้ดินต่อหากเราเดินไปทางขวาเราก็สามารถเดินไป BTS สี BTS สำหรับทางซ้ายแล้วก็สีลมเบ็ดก็คือตรงไปเมื่อตรงไปจนถึงทางแยกอีกแยกหนึ่งก็จะตรงไปขึ้น สีลม เอดส่วนทางซ้ายมือที่เป็นบันไดลงไปที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น ฟุตบาทอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เดินตรงไป ก่อนนะครับก็จะเจอกับทางแยกซึ่ง ตรงนี้ก็จะเจอกับบันไดขึ้นไปยังสีลมเอดและก็ทางขวามือก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับส่วนทางนี้แหละครับเราก็จะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬานะครับ ส่วนจะมีวิธีการเป็นยังไง ไปชมกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นทางเข้าไปยังโรงพยาบาลจุฬาแต่จะว่าไปเราถ่ายให้ทุกคนได้ชมเท่านี้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่โรงพยาบาลเนาะก็เกรงใจเจ้าของสถานที่เขาหน่อยครับผมตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับเข้ามาภายในพื้นที่ของโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT เข้ามาภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไงสำหรับด้านหลังของเราที่เป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อเข้าไปก็จะเป็นตึกพปลของโรงพยาบาลจุฬาเองนะครับสำหรับวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT มายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนเดินทางด้วย BTS มายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ว่าจะมีวิธีการเป็นยังไงลงสถานีไหนแล้วก็เดินมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไงไปชมกันครับ หากใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับก็ให้ทุกคนนะครับลงที่สถานีศาลาแดงนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้าสายสีลมนะครับหากใครที่เดินทางมาจากสยามหรือว่าบางหว้าหรือว่าสนามกีฬาอนุสาวรีย์ชัยอะไรพวกเนี้ยก็สามารถมาลงที่สถานีศาลาแดงได้นะครับหากใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับใช้ทางออกที่ 5 โดยให้ทุกคนนะครับเดินผ่านสกายวอล์กนะครับซึ่งจะสะดวกในการเดินทางและก็เชื่อมต่อเข้าไปภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มากกว่าส่วนวิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูในลำดับถัดไปนะครับแต่ตอนนี้เราก็ขอลงจาก BTS ก่อนเพื่อที่จะออกจากระบบรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทางออกที่ 5 อยู่ตรงไหนตอนนี้เราก็ลงจาก BTS แล้วนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นร้าน Total นะครับก็เป็นร้านสะดวกซื้อของ BTS เอง ส่วนทางออกที่จะพาเราไปโรงพยาบาลจุฬาก็ตามป้ายนี้เลยเราก็จะใช้ทางออกเดียวกับ รถไฟฟ้ามหานครนะครับสำหรับ BTS ศาลาแดงก็จะมีทางออกทั้งหมด 5 ทางออกด้วยกันก็คือ 1 2 อยู่ทางซ้ายมือแต่ก็ช่างมันเถอะเราไม่ได้ใช้ทางออกที่ 1 ที่ 2 อยู่แล้ว และก็ทางออกที่ 3 4 5 ซึ่งก็เป็นทางออกเดียวกันกับที่เราจะพาทุกคนไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูป้ายเลยสำหรับป้ายที่จะพาเราไปสำหรับทางออกที่จะพาเราไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะใช้ทางออกเดียวกับสวนลุมพินีและก็โรงพยาบาลจุฬานะครับซึ่งก็เป็นทางออกที่ 5 ส่วน MRT สีลมเราก็ใช้ทางออกที่ 5 เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นทางออกตามนี้เลยนั่นเองเมื่อเราลงบันไดมาแล้วเราก็ให้ทุกคนนะครับเลี้ยวขวาหากใครที่เดินทางมาจาก สนามกีฬาแห่งชาตินะครับส่วนใครที่เดินทางมาจากบางหว้า แล้วมาลงที่สถานีศาลาแดงก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะออกจาก BTS แล้วก็ใช้ทางออกที่ 5 ไปยังโรงพยาบาลจุฬากันต่อไปนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ออกจาก BTS แล้วนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ออกจาก BTS แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับว่าจะมีวิธีการเดินเข้าไปโรงพยาบาลจุฬาเป็นยังไงหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับเราก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเดินต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาซึ่งก็เป็นสกายวอล์กข้างหน้านะครับส่วนถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไป MRT นั่นเองครับ พอถึงตรงนี้ก็ให้ทุกคนเลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่ง พอถึงตรงนี้ที่เป็นบันไดเลื่อนเราก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผม และตรงนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะครับหากใครที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลจุฬาเราก็ต้องเดินตรงไปซึ่งก็เป็นอาคารคปล.นั่นเองครับสำหรับช่วงที่เราพาทุกคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS มาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม ครับผมตอนนี้ทุกคนก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทั้ง BTS และก็ MRT เพื่อที่จะเดินทางต่อไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไงขึ้นรถไฟฟ้าสายไหนลงสถานีอะไรและก็เชื่อมต่อหรือเดินทางเข้าไปภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ยังไงคลิปนี้ก็ตอบข้อสงสัยทุกคนไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้แบบแป๊บหนึ่งก็ถึงโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ดูคลิปนายดกในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับหากทุกคนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนายดกด้วยล่ะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนายดกนะครับและก็อย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนได้รับชมนะครับและก็ทุกคนอยากติชมสอบถามหรือว่าสงสัยอะไรพร้อมทั้งอยากให้นายดกทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านแล้วก็กลับมาตอบให้ในภายหลังนะครับหากใครที่คอมเมนต์แบบเกรียนๆนายดกก็ขอจัดการทุกคนด้วยวิธีการเกรียนๆบ้างนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้นายดกก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว